สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันวันนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องแรงกรรมของหญิงเปรต มนุษย์ทุกคนเมื่อทำกรรมใดไว้แล้ว ย่อมรับผลกรรมนั้น ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมชั่วบางอย่างอาจไม่เห็นผลในปัจจุบันทันตา และผู้กระทำอาจจะหลงระเริงว่าเป็นความสุข แต่พอผลกรรมชั่วให้ผลไปเกิดในอบายภูมิ เสวยผลแห่งความทุกข์ จึงรู้สึกสำนึก ดังเรื่องของหญิงเปรตสามตนที่หลวงปู่จันทาถาวโรเล่าไว้ในหนังสือประวัติของท่านว่า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม หลวงปู่กับท่านอาจารย์เพียรไปจำพรรษาที่ป่าช้าบ้านห้วยดุง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่ง ประมาณสามทุ่ม หลังจากที่เดินจงกรมเสร็จ และได้ยืนกำหนดพุทโธอยู่นั้น จมูกก็ได้กลิ่นเหม็นลอยมา ไม่นานนักก็ปรากฏหญิงเปรตสามตน ร่างกายใหญ่โตสูงเลยต้นไม้ ตัดผมทรงดอกกระทุ่ม เหมือนคนโบราณ ไม่มีผ้าปกปิดร่างกาย ยืนอยู่ตรงหน้า และมีหนอนตัวใหญ่ชอนไชของลับ มีหนองไหลออกมาส่งกลิ่นเหม็น เปรตทั้งสามตน จะเอาของลับไปถูกับต้นไม้ ทำให้หนอนร่วงลงมาแล้วก็ไต่กลับขึ้นไปใหม่ ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด หลวงปู่ได้กำหนดจิตถามเปรตทั้งสามตนไปว่า เหตุใดสู่เจ้าทั้งสามจึงได้เป็นเช่นนี้ เปรตมันตอบว่า ท่านอาจารย์ตั้งแต่เริ่มตั้งจังหวัดนครพนม พวกข้าพเจ้าทั้งสามคนนี้เล่นชู้นอกใจผัว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้ผัวแค้น อัดอั้นตันใจ ได้ไม่พอกินไม่อิ่ม เป็นคนมากๆ ขี้โลภในกิเลสกาม นั่นแหละพระท่านเทศให้ฟังว่ากาเมสุมิจฉาจาระ นั้นไม่ให้ทำเป็นบาป ชั่วช้าลามก แต่พวกตนก็เฉยไม่เชื่อฟัง เอาแต่สนุกสนานในการคบชู้สู่ชาย ไม่เลือกทั้งฆราวาสทั้งพระ เอาหมดทั้งนั้น เมื่อตายไปแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรต มีหนอนเจาะของลับ อยู่ในป่าช้านี้แหละท่าน หลวงปู่จึงถามว่าจะพ้นจากเวรกรรมเมื่อไร เปรตทั้งสามก็ไม่รู้ จากนั้นได้กำหนดจิตดูว่าหญิงเปรตสามตนนี้เป็นญาติเราบ้างไหมหนอ ก็ได้คำตอบว่า หญิงเปรตทั้งสามนั้นเคยเป็นญาติกันเมื่อหลายภพหลายชาติที่แล้ว ต่างเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา กรรมเก่าได้ชักนำมาให้เจอกัน ณ ที่แห่งนี้ จึงได้พูดกับเปรตทั้งสามตนว่า โยมทั้งสามกับอาตมาเคยเป็นญาติกันตั้งแต่ชาติปางก่อน ต่างคนต่างทำกรรมไม่ดี ชาตินี้ก็เปลี่ยนแปลงภพชาติ แต่กรรมเก่าก็ส่งผลมาให้สงเคราะห์ อาตมาจะสงเคราะห์ให้เอาไหม หญิงเปรตตอบว่า เมตตาสงเคราะห์พวกดิฉันด้วยเจ้าค่ะ เป็นเปรตมานานแล้ว จากนั้นจึงให้เปรตนั่งลงและพนมมือรับ เอาไตรสรณคมและศีลห้า หลังจากนั้นก็สอนให้เดินจงกรม และภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ และเป็นการทำบุญล้างบาป พอถึงรุ่งเช้าขนาดออกบิณฑบาต หลวงปู่เล่าเรื่องเปรตหญิงทั้งสามตน ให้โยมฟังและขอให้ชาวบ้านช่วยกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเปรตทั้งสามตนนั้น ซึ่งชาวบ้านก็พากันทำบุญใส่บาตรและอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรตทั้งสามตนนั้น กาลเวลาผ่านไปในคืนหนึ่งขณะที่ยืนภาวนาอยู่กลางป่าช้า เมื่อจิตสงบก็พบเห็นหญิงเปรตสามตนนั้น ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย รูปร่างหน้าตาเป็นมนุษย์ เข้ามากราบและพูดว่า ท่านอาจารย์ พวกดิฉันพ้นจากบาปกรรมที่เกิดเป็นเปรตแล้ว เพราะท่านมาโปรด เพราะอำนาจของไตรสรณคมศีลห้า บุญที่ญาติทั้งหลาย และอาจารย์อุทิศให้ทำให้พ้นจากทุกข์ รวมถึงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมรับไตรสรณคมและศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรม บาปทั้งหลายก็หมดสิ้นไป พวกดิฉันทั้งสามจะมาลาท่านอาจารย์ไปเกิดเป็นมนุษย์ หลวงปู่จึงได้กล่าวกับเขาทั้งสามว่าขอให้หมั่นเจริญภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไปนะ อย่าได้ประมาท อำนาจบุญกุศลจะได้นำพาไปเกิดในตระกูลนักปราชญ์ จะได้แนะนำพร่ำสอนไปในทางที่ดี ขอให้เข็ดการกระทำและจดจำผลของกรรมชั่วช้าลามกที่ทำให้เกิดมาเป็นเปรตนี้ให้ดี เปรตกล่าวตอบว่า เข็ดแล้ว กลัวแล้วไม่ทำอีกต่อไปแล้ว จากนั้นเปรตทั้งสามก็กราบลาหลวงปู่ไป ผลแห่งกรรมดีและกรรมชั่วนั้นมีจริง ดีและชั่วให้ผลต่างกัน กรรมดีให้ผลเป็นสุขร่มเย็น ความชั่วมีผลเผ็ดร้อน ใครที่เคยทำชั่วมาแล้วนั้น สำนึกแล้วก็อย่าได้ทำความชั่วนั้นอีก ให้ละเลิกกรรมนั้นเสีย อย่าให้ติดไปเป็นนิสัยฝังรากสันดาน เพราะถ้ามันหยั่งรากลงลึกถึงสันดานแล้ว การที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้กลับมาดีนั้นเป็นไปได้ยาก ด้วยเหตุดังกล่าวนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้าบุคคลพึงกระทำกรรมชั่วก็อย่าได้กระทำกรรมชั่วนั้นบ่อยๆ อย่าได้ยินดีในการทำชั่วอีก เพราะการสะสมบาปเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ดังนี้